บัดน,นี้เป็นวันที่12มกราคม2568เป็นครั้งที่10เป็นครั้งที่10ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวิกาหมดชงังขอถวายเสียงโสดาธยายพระสูตรพระบริสและมนต่างๆ ถวายเป็นพุธทธบ,บูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจาริยะบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด,ด้วยเถิ ทบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเรนสุอัตตาราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมังมูนิราชสะสุน,นันโตสักขโมกขัางสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขาระัตะเดจันตาริเควิมาณทีิเปรัเทจคาเม ตารุวะนคะหะเนเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมาจายันตุเทวาชาละถะละวิสะเมยกขะคันทัพพะนาคาติถตตาสันติเกย่างมุนิวะระวะจะนางสาทาวะเมสุนันตุธรรมสวนสกาโลอัยามพระท่านตาธรรมสวนสการโลอัยามพระท่านตาธรรมะสวนสกาโลอัยามพระท่านตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินางสกาเรณนะพุธทธังอภิปูชยามะอิมินางสกาเรณนะทำมังอภิปูชยามะอิมินางสกาเรณนะสั่งฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทจากรารตะนาตายอารหังสัมมาสังพุโทโธะควาพุธทธังปควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตปควาตาธรรมโมธรรมมังลมัสสามิ ุปฏิปันโนภควัโตสาวะกัสังโคสังฆนามัสา,า,สาบทที่สี่บทสวดนมามการสิทธิคาถานมาาโมต,ตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมต,ตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมต,ตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะนะคำ ไตรสารณะคมะนะปาธะพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยัมปิสังฆังสารนังขจามิตัิยัมปิพุทธังสารนังขจามิตัิยัมปิธรรมังสารนังขจามิตัิยัมปิสังฆังสารนังขจามิบทที่หกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานาทีเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมนโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมนโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมนโหตุสัพพทาบทที่7พุทธานุสติ อิติปิโสปะคขวาอารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรารณา,า,าสัมปันโนสุขตโลกาวิทูอนุตโตรโรบริสธรรมะสารธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธปะคขวาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตปะวขตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนนยโกปัจจัตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่เ้าสังคานนสติสุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโคญาญาปฏิปันโนพระวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโฆยาที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัฐาปุริสปุคาลาเอสาพระวัตโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโยอนุตารังบุญยาเขตตางโลกัสสติบทที่ส0่รัตนาสูตร ธานียะปูตานิสัมมาสัมมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตะลิเขสเพวะปูตาสุมาณาพวันตุอโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิปูตานิสาเมธะสเพเมตังกะโรธะมานุสิยาปชายะธิวาจะรัรโตจะหะรันติเยพะลิงตัสมาหิเนรักขะทะอปะมะตา ยังกิติวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายางรัตานังปณิตังณโนสังอาทิตถาคเตนณอิทรมปิพุทธเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักยะมมนีสัมมาหิโตยะ สมาหิโตนะเตนะธรรมเนนะสมมัติกิตจิธรรมปิธรรมเนรัตะนัางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหมตุยัมพุทธเศตโทรปริวันนะอีสุจริงสมาธิมาน,านันปริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเนรัตะนัางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหมตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทะคิดเนยาสุขตัสสาวกาเอเตสุทินานิมหัพภลานิอิธรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุเยสุปยุตตามนะสา เัตเนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตปฏิปัตาอะมะตังวิคยะหะรัะทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธามปิสังเครัตะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติวนตุยะถินทะคีโลปะเะวิงสิโตสิยาจตุงพิวาเตพิอสัมปการปิโย ตะถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเ <c oughs> ยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติ ภสัมปมัตตานเตเภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธัมปิสังเครัตะนางปณีตางเอเตนะสจเจนะสสวติโหตุสหาวัฏทัศนะสัมปทายะตัทยะสุธรรมมาชะยิตาพระวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจิวิวิจิกิจิตันจะสีลลพะตังวาปิยะท,ะทัตติ กิตติจ,จตูหาปาเยหิจวิปปมุตโตจจาพิธานานิอทัพโภกาตุอิธรรมปิสังเครตนางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติหนตุกิจจาปิโสกัมมังกรโรติปาปกามกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอัพภพโสตสะปทิชะทายะ อทัพตาทิฏฐพพปัสสะอุตตาอิธัมปิกสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัสติโหโตว,วนับปะคเพยะถาพุสิตะเคคิมหาณมาเสปัธรรมสมีงคิมเหตทูปะมังธรรมวาราังอเทสยินิพา นะคามิงปารามังหิตายอิธรรมปิพุทเถรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวะเทหนตุวะโรวารณยูวะรโทวะราหะโรอนุตรโรธรรมะวรางอะเทใิอิธรรมปิพุทเถรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวทัทิหนตุขีนางโปรานางนาวังนัททิสัมพระวังวิรัตตจิตตายะติเก พวสัสมีเตขีละพีชาอะวิรุณหิชนทานิพันติทีรายทายัมปะทีโปโอิธามปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนนสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัวติโหตุ ยานีทัพูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวา ah ยานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังธรรมมังนัมัสสามะสุวัติโหตุยานีทัพูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวะมนุสสะอูชิตังสังคางสัมมัสสังคางนัมัสสามะสุวัติโหตุ Zheng อาบทที่11อาดานาติยะปริษบทยอ่อสัพพโรควิโมุตโตสัพพสันตาปาวิชิโตสัพพเวระมัติกันโตนิพุโตจตุว,วังภวะสัพพีติโยวิชัต สัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัส,สตุมาเตภวัฏว,วันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนศสีลีสนิจงจุทาปจายโนจัตตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระรามบทที่สิบออาทิตย์ ปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมมังปะควาขยายังวิหรติขยาสีเสสิทธิงพิพกุสหัสเสนะตันตารโคปควาพิคุอมันเตสิสับพังสัพพังพิขเเวอธิตัง กิจจะพิกะเวสพังอทิตตังจากขุงพิกะเวอทิตตังรูปาอทิตตาจากขูวิญญานางอทิตตังจากขูสัมภสุอทิิโตยัมปิทางจากขูสัมภสปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมะสุขังวาตามปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคัทขินาโทสักขินาโมหักขนาอทิตตังชาติยาชรามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเขหิโทมานเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวัทามิโสตังอทิตตังสัทธาอธทิตตาโสตวิญญาณังอทิตตังโสตสัมภสโสทิโตยัมปิทางโสตสัมภัสปัญจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินา อทิตตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตังติวทามิคานังอทิตตังคันธาอาทิตตัคานวิญญานางอาทิตตังคานะสัมภโสอาทิตโตยัมปิทางคานะสัมภสปัญจยะอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขามสุขังวาตัมปีอทิตตังเกนะอทิตตังอาทิตตังราคักิีนาโทสักคีนา โหักขีนาอธิตั้งชาติยาชรามาระเนณะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอปายาเสหิอธิตันติวทามิชีวะหาอธิตารสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตั้งชีวะหาสัมผัสโสอธิโตยัมีทางชีวะหาสัมผัสปัญจยะ อุปชัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขม,มาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอทิตังอทิตังราคักินาโทสักกินามงหกคินาอิติตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวเหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอะติตัมปิวธามิกายโยอทติโตโผนภาอะิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโตริโตยามปิทังกายะสัมผัสปัญญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุขมะสุขังวาตัมปีอะติตังเกนะอะติตังอะติตังราคกาิีนาโทสกินานามงหกินาอะติตังชาติยาชรา,า,ชา,ามาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทโทมานาเสหิอุปายาเสหิอะติตันติวัฏามิมโนอะติตโตธรรมาอะติตามโนวิญญาณังอะติตังมโนสัมสโสอะติตโตยามิทางมโนสัมัสปัญญาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขมสุขังวา ตัมปิอะิตตังเกนะอทิตตังอะิตตังราคาคินาโทสกคินาโมหคินาอะิตตังชาติยาชะรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอธิตตันติวัทามิเอวังปสังพิฆเวสุตตวะอริยาสาวะโกจักขุสะมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมพสเสป นิพพินทติยัมปิทางจากุสัมภสปัญจยาอุปชติเวรายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมสุขังวาตาสัมิงปินิพินทติโสตาสัมิปินิพินทติสัเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมภเสปินิพินทติยัมปิทางโสตส สัมพัสปัญยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขขมะสุขังวาตาสัมิงปินิพินทติคานาสัมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานะิวญญาเนปินิพินทติคานะสัมภเสปินิพินทติยามปิทางคานะสัมภัสปัญยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขขมะสุขังวาตาสัมิงปินิพินทติชีวะหา ยปินิพินทติรัเสสุปินิพินทติชีวะหาวิญญาณิปินิพินทติชีวะหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทางชีวะหาสัมผัสสััญจยาอุปัชติเวทายตั้งสุขังวาทุขังวาอรุขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติกายาสัมิงปินิพินทติโธทเพสุปินิพินทติกายวิญญาณีปินิพินทติกายสัมภัสปินิพินทติยมปิทางกายสัมผัสสััญจยาอุปัชติเวทายตั้ง สุข um ังวาทุกขังวาอุกขมะสุขังวาตาสมีงปิเนพินทติมะนัสสมีงปิเนพินทติธเมสุปิเนพินทติมโนวิญญาณีปิเนพินทติมโนสัมภาเสปิเนพินทติยันปิทางมโนสัมภาสปัญญาอุปัชติเวายตังสุขังวาทุกขังวาอุกขมะสุขังวาตาสมีงปิเนพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสมีงวิมุต มีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหม,มะจะริยางกตังกะระนียังนาปรางอัตอิทธตายาติปะชานาติติอิทมะโวจะภควาอันตะมะนาเตพิกูภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปณะ,ะเวยากระยะสมิงพันยะมาเนตัสสะพิขูสหั ส,ะสะนุปายาอะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติบทที่13ออนันตบทที่13อาอนัตตลักขณนะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมยังพระควาพรารณสิยางวิหรารติอิสิปะตะเนมิ ทาฏยตันตะระโคภควาปันสกัคขีเยพิกุอามันมาเตสิรูปังพิกขเวอนันตารูปังจะหีทางพิกขเวอัตตาอภวิสยะอภวิสนาอีทางรูปังอาพาทายสังวัตเตยละลับเพทาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสิติยะสมาจาโคพิกขเว รูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายสังวัตตินะจารพติรูเปเอวังเมรูปังโหตูเอวังเมรูปมาอโหุสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจจหีทางพิกเวอัตาอัภวิสะนายิทางเวทนาอภาทายสังมเตยะลับเพทาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหหตูเอวังเมเวทนามา อโหสิติยะสมาจโคภิกะเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสัวัตตินะจลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะมีทางภิกขเวอัตตาอัพวิสสะนนอิทังสัญญาอาพาทายะสัมวเตยะลภเพทจะสัญญายะเอวังเม สัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยอสมาจโกพิฆเวสัญญาอัตตาตัสมาสัญญาอภาทายสัมวัตติณจลับปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิฆเวอัตตาอาภวิสังสุณยิทางสังขาราอาภาทายสัมวัตเตยุงรับเพทะจะสังขา เรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอะหิสุนติยัสมาจาขโภพิเขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินาจัลภติสังขาราเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอะหิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจีดังพิเขเวอัตตาอภะ วิสะนาอิทังวิญญาณังอภาทายสังวัเตยลาลเพศะจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอหูสีติยสมาจะโขพิเกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภาทายสังวัตตินะจะลพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอหูสีติตังกิงมัญญะภิเกเวรูบัง นิจังวาอนิจังวาวาติอนิจังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกัลลังนุตังสามะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสิเเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะทะพิกะเวเวทะนานิจาวาอนิจัง วาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสะมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยธาพิกเวสัญญานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมมังกัรลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะทะพิขเวสังขารานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวา ิทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสามนุปัสสิตองเอตังมะมะเอโสหมัสสิเอโสมเอโมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยะทาพิกเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเยตนเยามปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขัง วิปปรินามะธรรมังกัลลังนุตังสัมโนปัสสิโุงเอตังมามาเอโสหะมัสสนิเอโสเมอัตาติโนเิตังพันเตตัสมาติหะพิกาเวยังกิจจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุบันังอัจฉังวาพระหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนเต สัพพังรูป,ปังเมตัมมะมะเมโสหะมัสสินะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตฐพังยากาจิเวทนาอาตตานาคตปัจจุบันาอัชตวาภะหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเน โสหะมัสมิณนะเนโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง,ตงสมะปัญญายัตถภังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุบันาอัชตาวาพระหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวะปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณนะเมโสอัตาติ เอวะเมตังยถาภูตัง,ตงสม,มัติปัญญายัตทัพพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคต,ตปัจจุบันนาอัชตวาระหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตัง,ตงสม,มัต ปัญญายาถาทพังยังกิตจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุบันังอัชตังวาพระหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวาันทุเรสันติเกวาสาสพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวะมีตังยะถาภูตังสมมปัญญายาถาทพัง เอวังปัสสังพิกาเวสุตตวาอาริยสาวโกรูปัสสังมิงปีนิพินทติเวทะนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทธติสังขารสุปินิพินทติวิญญาสัมมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมมิงวิมุตตะมีติยานโมติขีนาชาติุ สิตังธรรมะจะริยังกตังกะระนิยังปานาปาังอิทธตาญาติปชานาติติอิทามะโวจะพะควะอันตมะนาปัญจาวาคิยาภิกขุพะควะโตพาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระยัสมิงพิญญะมานิปจุ ปัจจะวะัคคยานังพิคูนังอะอะอะนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุตี